สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะบินนะฮะ ในภาคใต้ของไทยไปชมทะเลนะฮะไปชมเกาะต่างๆ โดยที่เราจะออกบินจากสนามบินกระบี่นะฮะซึ่งจังหวัดกระบี่เนี่ยก็อยู่ทางใต้ของประเทศไทยนะฮะ ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของภาคใต้นะฮะมีแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยมากมายหลายแห่งด้วยกันนะฮะเวลาเราขับรถไปเที่ยวเนี่ยบางทีเราก็ไป เที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆนะฮะบางทีก็ไปเที่ยวตามคลองน้ำใสต่างๆนะฮะก็ที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นหาดทรายขาวมีน้ำทะเลใสมีปะการังมีถ้ำแล้วก็มีหมู่เกาะน้อยใหญ่เนี่ย ร้อยเกาะนะครับแล้วก็เป็นที่ตั้งของเรือนรับรองที่ ประทับแหลมนา หางนาคด้วยนะครับก็เรียกว่ามีความสวยงามมากๆเลยแล้วก็จะบินให้ชมแบบว่าทั่วๆนะฮะแต่ว่าจุดหมายปลายทางเราวันนี้เนี่ยเราจะไปชมเกาะกระดานกัน นะก็แถวๆนั้นไม่มีสนามบินนะฮะเราก็มาบินจากกระบี่ลงไปนะฮะ ดูจาก Google Maps นะฮะก็บินจากกระบี่ลงมาทางใต้เนี่ยแล้วเราก็จะผ่านเกาะใหญ่ๆไปเนี่ย ที่ชื่อว่าเกาะลันตานะฮะแล้วก็ ข้ามไปอีกเกาะหนึ่งก็คือเกาะไหง นะฮะแล้วก็ บินไปวน เกาะกระดานสักเรียกว่า1รอบเสร็จปั๊บก็จะบินกลับเข้าไป จอดที่จังหวัดตรังแล้วกันนะฮะก็ดูจาก Google Maps นะฮะเราก็จะบินประมาณลูปนี้นะฮะ วันนี้เราก็จะบินจาก สนามบินกระบี่โดยใช้นกแอร์นะฮะก็เรียกว่า หน้าตาเหมือนนกนะฮะเหมือนที่ผมบินให้ดูเนี่ยนะฮะ ก็เราก็จะมุ่งไปทางใต้นะฮะตาม Google Maps นะฮะก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะที่เป็นเกาะแถวนั้นเนี่ยเกาะใหญ่ๆนะฮะก็คือเกาะลันตานั่นเองนะฮะแต่ก่อนที่จะถึงเกาะลันตาเนี่ย เปิดดู Google Maps เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังว่ามีอะไรบ้าง ก็ซูมเข้าไปเนี่ย แถวๆนี้ก็จะมีเรียกว่าเขาเรียกเป็น อะไรอะ สนามฟุตบอลหญ้าเทียมอะไรมีตรงนี้นี่ ซูมเข้าไปใน Google Maps ไม่มีรายละเอียดอะไรบอกนะฮะไม่มีรายละเอียดอะไรบอก ก็เราก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรนะก็ดูเอาแล้วกันชมวิวเอากันแล้วกันนะฮะ แต่ว่าไอ้ที่อยู่ข้างหน้าเราจะเนี่ยก็คือเกาะลันตา นะฮะเกาะลันตา ซึ่งก็เรียกว่าเป็นเกาะใหญ่แถวนี้เลยนะฮะ เกาะใหญ่แถวนี้เลย โอเคนะครับ ก็มาดูประวัติของเกาะลันตาแล้วกันนะก็เป็นเกาะลันตาใหญ่นะฮะ เป็นเกาะในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตานะฮะในตำบลเกาะลันตาใหญ่จังหวัดกระบี่ ก็เป็นที่ตั้งของที่ว่าการอำเภอแล้วก็ที่ทำการอุทยานนะ มีสภาพเป็นทิวเขาสลับซับซ้อนนะอย่างที่เห็นนะฮะ ปกคลุมด้วยป่าที่สมบูรณ์ที่ชื่อว่าลันตา ก็สันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากคำว่าลันตาสนะฮะ ซึ่งเป็นภาษาชวาแปลว่าที่ย่างปลา นะเพราะในอดีตเนี่ยเป็นสถานที่ซึ่งชาวเรือชวามักจะมาหยุดแล้วก็ย่างปลากินเป็นอาหาร นะ เกาะลันตาเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าของเราเนี่ยนะฮะยังไปไม่ถึงนะฮะ มีความยาวเนี่ยประมาณ30กิโลเมตรนะฮะ30กิโลเมตรนะกว้าง6กิโลเมตรนะฮะแต่ว่านี่เราเนื่องจากว่า บินอยู่สูงนะฮะประมาณ 4,000 กว่าฟุตนะฮะ ก็เลยมองเห็นมันเล็กกระติดเดียวนะฮะประเดี๋ยวพอไปถึงใกล้ๆผมจะบินลงต่ำนะฮะ ก็เรียกว่า ก็ใหญ่โตมากๆนะฮะยาว30กิโลกว้าง6กิโล ก็180ตารางกิโลเมตรนะถือว่าใหญ่มากๆนะใหญ่มากๆแล้วก็มีชายหาดยาวเรียงรายต่อเนื่องกันถึง13หาดทางฝั่งตะวันตกนะฮะมีทั้งหาดหินแล้วก็หาดทรายนะฮะ ส่วนหาดทางตะวันออกนะฮะ ก็เรียกว่ามีชุมชนนะเรียกว่าชุมชนโบราณ ชื่อว่าบ้านศรีรายานะฮะซึ่งตั้งมากว่า100 ปี บ้านเรือนแถวไม้หน้าแคบยื่นยาวออกไปในทะเลนะฮะ แล้วชาวเลนะหรือชาวทะเลนะที่อาศัยอยู่บนเกาะเนี่ย ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยบนเกาะลันตาเนี่ยนับถือศาสนาอิสลามนะฮะนี่เราก็ถึงเกาะลันตาแล้วนะฮะ ดูตาม Google Maps ตามไปด้วยนะครับ ก็ กว้าง 6 กิโลยาว30เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างยาวแต่ว่าเราบินด้วยเครื่องตอนนี้ผมยังไม่ได้ลดความเร็วนะฮะบินด้วยความเร็ว400กว่าไมล์ต่อชั่วโมงแปลงเป็นกิโลเมตรก็ <laughs> ประมาณ600กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราบินแป๊บเดียวนะสุดเกาะแล้ว แล้วก็ก่อนที่จะถึงเกาะลันตาเนี่ยเราก็จะบินผ่านนะเรียกว่าเกาะ ก็ไม่ได้ใหญ่โตแล้วนะเกาะไหงเล็กๆนิดเดียวเองนะไม่ได้ใหญ่โต เราก็จะบินผ่านไป อย่างรวดเร็วนะฮะเกาะไหง ไหนๆบินผ่านแล้วนะผมก็จะเปิดประวัติอ่านให้ฟังนะฮะจากวิกิพีเดียนะฮะ เกาะไหงนะฮะก็เป็นเกาะขนาดเล็กนะที่เราเห็นริบๆนะไอ้ตรงตอนนี้เรายังอยู่บนเกาะลันตาอยู่นะฮะที่ตรงหน้าเรานั่นนะฮะคือเกาะไหง นะเป็นเกาะขนาดเล็กทางตอนใต้ของชายฝั่งทะเลอันดามันในพื้นที่หมู่ 4 บ้านเกาะปอตำบลเกาะลันตาใหญ่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะฮะ ก็ทางภูมิศาสตร์เนี่ยอยู่ใกล้กับจังหวัดตรังมากกว่า แต่เนี่ย แถวนั้นเนี่ยเขารู้จักกันดีในด้านการดำน้ำลึกแล้วก็หาดทรายขาวทอดยาว เกาะไหงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตานะฮะ แล้วก็เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของนกแก๊ก นะฮะนกแก๊กก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะฮะใครอยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะก๊อปปี้คำว่านกแก๊ก แล้วก็ไปเปิด Google ดู อันนี้ผมก็จะเปิดดูนะฮะ นกแก๊ก ฮะ หน้าตามันก็คล้ายๆนกเงือกอะ นะก็เป็นนกเงือกชนิดหนึ่งขนาดเล็กนิดเดียวนะครับนกแก๊ก โอเคนะฮะนี่เราก็จะพ้นเกาะ ลันตาไปแล้วนะฮะ พ้นเกาะลันตาไปแล้วเนี่ยก็จะ มุ่งหน้าสู่เกาะไหงนะฮะแต่เกาะไหงเนี่ยเราจะผ่านอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะว่าจุดหมายของเราเนี่ยจะไปแถวเกาะกระดานนะซึ่ง คุยกับเพื่อนนะเขาบอกว่าเกาะกระดานเนี่ย สวยติดอันดับโลกเลยนะฮะมีความสวยสดงดงามติดอันดับโลก ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาตินะฮะมีความสวยสดงดงามเราก็เลยต้องมาบินชมสักหน่อยหนึ่ง นะต้องมาบินชมสักหน่อยหนึ่ง เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะโอเคข้างหน้าเนี่ยก็คือเกาะไหง เกาะไหง ซึ่งผมก็เรียกว่าเนื่องจากว่ามันจะถึงเกาะกระดานแล้วนะฮะเราจะเรียกว่าเปิด flaps ออกมานิดนึงนะฮะลดความเร็วลงมาหน่อยนึงเหลือสัก300กว่าไมล์ต่อชั่วโมงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟลุปผ่านไปเลย <laughs> ดูไม่ทันนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องพวกนี้เวลามันจะเพิ่มความเร็วลดความเร็วเนี่ยมันต้อง ใช้เวลาเล็กน้อย นะไม่ใช่ว่าลดเร็วเบรกได้ปุบปับไม่เหมือนรถยนต์นะฮะเบรกกระทันหันได้ เครื่องบินมันต้องแบบว่าเรียกว่าต้องเบรกมาแต่ไกล นะฮะ ถ้าเกิดเราเบรกปุบปับมันหยุดไม่ทันนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะลดความเร็วลงมาหน่อยอันนี้นะฮะก็คือเกาะไหง เกาะไหงนะฮะก็เรียกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีชื่อเรื่องของการดำน้ำลึกนะฮะ เราก็จะบินผ่านไปเลยนะฮะ ด้านซ้ายมือไกลๆหน่อยที่ฟันเป็นฝั่งนั่นก็คือจังหวัดตรัง เกือบถึงแล้วนะครับ มาผมก็จะเรียกว่าซูมให้ดูแล้วกันนะฮะว่าถ้าเกิดดูจากมุมต่างๆเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไง ก็ลักษณะเนี่ยมันก็เป็นเกาะยาวๆนะฮะเกาะกระดานเนี่ย ก็เป็นเกาะในท้องที่หมู่ที่2ตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะฮะ พื้นที่บนเกาะเนี่ยนะฮะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนของ อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมแล้วก็ในส่วนของเอกชนนะฮะ พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในเขตความรับผิดชอบของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมที่3หรือวงเล็บว่าเกาะกระดานนะฮะ ทางตะวันออกเนี่ยเป็นสวนยางสวนมะพร้าว และสถานอากาศ สถานตากอากาศนะฮะของเอกชนนะฮะ ด้วยความที่อยู่ไกลชายฝั่งนะฮะเห็นไหมฮะขนาดเราบินมายังต้องโหนานเลยนะฮะเพราะมันไกล นะฮะก็เลยทำให้เกาะกระดานเนี่ยฮะมีน้ำทะเลเขียวใสเขียวปิ๊งเลยนะฮะ เขียวใสใสปิ๊งเลยนะฮะ มีแนวชายหาดเกือบรอบเกาะเหมาะกับการเล่นน้ำนะฮะ เคยได้รับเลือกเป็นสถานที่จัดงานวิวาห์ใต้สมุทรของจังหวัดตรังนะฮะ เกาะกระดานเนี่ยอยู่ทางตะวันตกของเกาะมุกก็คือ เลยออกไปทางเกาะมุกนะฮะไปทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วเกาะลิบงใช้เวลาเดินทางจาก ปากเมงเนี่ยประมาณชั่วโมง40นาทีเราก็จะเลี้ยวให้ดูนะฮะนี่บินมารอบเกาะแล้วนะเป็นเกาะไม่ได้เกาะใหญ่นะครับไม่ได้เกาะใหญ่ แล้วก็ในปี 2566 ก็คือปีนี้นั่นเองนะฮะ World Beach Guide นะฮะเป็นเว็บไซต์แนะนำสถานที่ ท่องเที่ยวชายหาดประเทศอังกฤษนะฮะก็ได้เผยแพร่ผลการจัดอันดับชายหาดที่ดีที่สุดในโลก100แห่งนะฮะปรากฏชายหาดของเกาะกระดานอันเนี้ย อันดับหนึ่งเลยนะเราก็เลยต้องมาบินดูนะครับเพราะเขาจัดอันดับให้อยู่ในอันดับหนึ่งนะฮะเราก็เลยต้องมาบินดูว่ามันสวยงาม แค่ไหนนะฮะก็มาบินดูหนึ่งรอบนะครับก็เรียกว่าสมใจละสวยจริงๆนะครับสวยจริงๆถ้าเกิดใครจะมาก็นั่งเรือมานะครับ เกาะกระดานเนี่ยมีชายหาดอยู่4แห่งนะฮะ ชายหาดเป็นทรายขาวละเอียดน้ำใส จนมองเห็นริ้วทรายใต้พื้นน้ำสุดชายหาดด้านเหนือมีแนวปะการังทอดยาวออกไปในทะเลนะฮะ บริเวณชายฝั่งเป็นปะการังน้ำตื้น ชายหาดเนี่ยก็มีหลายชายหาดก็มีชายหาดเกาะกระดานชายหาดอ่าวเนียงชายหาดอ่าวไผ่แล้วก็ชายหาดอ่าวช่องลมนะฮะข้อนี้ก็เป็น ข้อมูลเบื้องต้นของเกาะกระดานนะที่พวกเรามาเที่ยวกันได้นะครับสวยงาม โอเคเราก็จะบินกลับไปยัง จังหวัดตรังนะเพราะมีสนามบินอยู่นะฮะก็มาถึงเกาะมุกนะฮะซึ่งก็เป็นทางผ่านนะเราก็จะบินผ่านไปเฉยเลยนะฮะ ก็บินผ่านนะฮะก็แผ่นดินใหญ่นั่นก็คือประเทศไทยนั่นเองนะตรงนี้ก็คือจังหวัดตรัง ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะฮะเราก็จะบินมัวๆตัวๆเข้าไปหาสนามบินลง นะฮะ หาสนามบินลงซึ่งก็น่าจะอยู่ตรงหน้าเรานั่นแหละ สนามบินเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเรา ไม่เคยได้ยินคุ้นหูนะอย่างเช่นดอนเมืองอู่ตะเภาสนามบินเชียงใหม่สนามบินภูเก็ตอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ได้ยินจนคุ้นหูนะฮะ ส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่สนามบินนานาชาตินะฮะซึ่งเครื่องบินโดยสารเนี่ย พวก airline พวกนี้ไม่สามารถไปลงได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกเสมอเลยนะผมจะ ย้ำนะฮะว่าอันนี้มันไม่ใช่ของจริงนะมันเป็น Simulator นะเป็นการจำลองการบินเพราะฉะนั้นสนามบินอะไรเราลงหมดนะฮะไม่สนนะฮะ ผมก็จะกางล้อออกมาสนามบินเล็กยิ่งชอบนะเพราะว่ามันท้าทายดีลงยากดีนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ย การที่จะนำเครื่องใหญ่ๆอย่างนี้ไปลงเนี่ยเขาต้องไปลงที่สนามบินเรียกว่าใหญ่ๆหน่อยนะไม่งั้นมันลงไม่ได้อันตรายนะเขามีกฎการบินอยู่นะฮะ ซึ่งสายการบินเขาไม่ทำกันนะเขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎนะฮะแต่ว่าอันนี้เรา เนื่องจากว่าของเราเนี่ยมันอะไรอะ มันเป็น simulator มันไม่ใช่ของจริงเพราะฉะนั้นเรานึกจะลงเราลงเลยนะเห็นไหมฮะสนามบินตรังอยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเรียกว่าใช้ฝีมือกันเล็กน้อยเพราะสนามบินมันเล็ก เวลาลงทุกครั้งลุ้นทุกครั้งนะฮะ ไม่เหมือนไปนั่งเครื่องบินจริงๆไม่ต้องลุ้นนะฮะอันนี้ปลอดภัยนะเครื่องบินจริงปลอดภัยมากๆนะครับ ไม่ต้องลุ้นนะแต่อันนี้มันเป็นเกมนะต้องลุ้นนะครับ ว่าเราจะลงได้นุ่มหรือเปล่า ไอ้ลงนะมันลงได้อยู่แล้วแต่มันบางทีลงแล้วมันกระเด้งนะฮะก็ เกิดความไม่สวยงามนะเพราะฉะนั้นเราจะลงสวยๆนะครับเราก็ต้องเรียกว่า ใช้ฝีมือเล็กน้อย โอเคมาดูจังหวัดตรังกันดีกว่า จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะฮะและก็โบราณคดีที่ปรากฏทั่วไป เช่นโครงกระดูกมนุษย์โบราณที่ถ้ำซาไกนะ เครื่องประดับตามถ้ำต่างๆนะ ล้วนเป็นหลักฐานบอกความเป็นชุมชนก่อนประวัติศาสตร์จนถึงเริ่มแรกประวัติศาสตร์เลย นะฮะแล้วก็มีหลักฐานที่แสดงความสัมพันธ์กับอาณาจักรโบราณทางภาคใต้ ในลักษณะที่เป็นเมืองท่าทางผ่านแล้วก็มีพัฒนาการตามลำดับนะฮะอันนี้ก็คือ ข้อมูลของจังหวัดตรังนะครับ ตรังเนี่ยนะฮะเป็นตำบลที่กว้างใหญ่แล้วก็มีประชากรน้อยมาก คนน้อยมีป่าสักเนี่ยเหมาะกับการต่อเรือ พื้นดินปลูกข้าวนะฮะมากมายเลยนะก็ เป็นที่รวมของลำน้ำที่ไหลจากปากแม่น้ำหลายแห่งนะก็เรียกว่า เวลาน้ำขึ้นสูงนะฮะ เรือสำเภาขนาดใหญ่สามารถแล่นผ่านน้ำเข้าไปในตอนในที่ลึกน้ำลึกกว่าได้นะฮะแล้วก็แล่นเรือขึ้นมาถึงหมู่บ้านเล็กๆนะบางแห่งได้นะครับ ก็ตรังเนี่ยฮะเป็นจังหวัดแรกที่มีต้นยางพารามาปลูกนะฮะ โดยพระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีนะฮะหรือว่าคอซิมบี้ณระนองนะฮะนำพันยางพาราเนี่ยมาจากประเทศมาเลเซีย แล้วในประเทศไทยเนี่ยฮะในจังหวัดตรังเนี่ย ก็ยังมีต้นยางพาราต้นแรกอีกด้วยนะฮะยังอยู่นะฮะก็สามารถไปเที่ยวชมกันได้นะฮะอันนี้ก็คือ ข้อมูลของจังหวัดตรังในวิกิพีเดียนะก็ซึ่งก็มีอยู่ประมาณ3ย่อหน้าเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรยาวมากมายนะฮะเราก็อ่านให้ฟังนะจะได้รู้ข้อมูลเล็กนิดหน่อยนะครับโอเคเราก็มาถึงขั้นตอนการนำเครื่องลงแล้วนะผมก็กางล้อออกมา เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตั้งลำให้ตรงนะฮะแล้วก็ลดความเร็วให้ต่ำ พอสมควรนะฮะเรียกว่าต่ำมากๆแต่อย่าต่ำจนเครื่องมันตกพื้นนะฮะก็ลดให้มันแบบว่าต่ำแต่ว่ามันยังลอยอยู่ในอากาศอยู่ได้นะก็อาจจะประมาณ150 ไมล์ต่อชั่วโมงนะอันนี้ก็เรียกว่าต่ำสุดๆแล้วต่ำกว่านี้คงไม่ไหวแล้วนะฮะ อันนี้เราก็พยายามลดลงมาให้เรียกว่าบินช้าสุดๆนะเพราะว่าสนามบินมันเล็กอะ ถ้าสนามบินมันเล็กเนี่ยรันเวย์มันสั้น นะรันเวย์มันสั้นเราก็ต้อง อย่า เสียเปลืองพื้นที่รันเวย์นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ จอดเลยรันเวย์นะครับซึ่งเราก็เป็น อยู่บ่อยๆ นะครับผมก็จะพยายามลดความเร็วมาตอนนี้ก็ความเร็วนะ145 ไมล์ต่อชั่วโมง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนั้นนะฮะ ก็ วันนี้ก็ถ้าทางดูจากฟอร์มแล้วน่าจะลงได้ไม่เลวนะฮะลงได้ไม่แย่นะครับ โอเคก็อย่างที่คาดนะสนามบินก็ไม่ได้รันเวย์ยาวอะไรมากมายนะฮะ แล้วก็ค่อยๆลง ก็ลงได้สวยนะฮะ ถ้าเกิดลงสวยปั๊บผมก็จะไปถ่ายอีกมุมหนึ่ง นะฮะ ก็เรียกว่ามาดูนะฮะพื้นที่โดยรอบของจังหวัดตรังนะฮะส่วนมากสมัยนี้นิยมปลูกยางพารากัน แล้วก็มียางพาราต้นแรกอีกด้วย จะเห็นว่านกแอร์เนี่ยเขาระบายสีเครื่องบินเนี่ยเหมือนนกเลยนะมีปากมีตาหน้าตาน่ารัก แล้วก็ชอบเอามาบินนะฮะ ใครที่เล่นเกมนี้ก็สามารถไปโหลด liveries นะหรือลายเครื่องบินเนี่ยได้ จาก Flight นะ เป็นเขาเรียกว่า liveries ของ Flight Simulator นะฮะอาจจะซื้อเอาก็ได้นะหรือจะไปดาวน์โหลดเอาจากแฟนคลับก็ได้นะฮะมีชุมชนที่เขาเล่นเกมเนี่ยเขาทำมาแจกนะฮะก็ ไปโหลดเอาก็ได้ flightsim.to นะฮะผมก็ไปโหลด liveries บางอันก็ใช้ได้นะบางก็ใช้ไม่ได้ ก็แล้วแต่ดวงนะอันไหนใช้ไม่ได้เราก็ลบทิ้งไปนะฮะแต่ถ้าเกิดอยากจะใช้ได้ชัวร์ๆก็ซื้อเอาในโปรแกรมเลย นะฮะแต่ว่ามันก็จะเปลืองนิดหน่อยนะครับ โอเคก็พบกันใหม่นะครับ